โอลิเวียมาหามามาลูก แดดออก นี่บรรยากาศดีมากเลย โอ้ยแบตหมด ไวไฟ <laughs> อะไรลูก หัว <laughs> หน้าผากละ ไปดูมาไหมลูก มาที่กับ
Hey. Hey.
เฮ้ย เฮ้ยใส่แว่นตาสิลูก
กินกองกวาง
ใส่แว่นตาสิอีหัวยอง อีหัวยอง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เร็วๆ สวัสดีค่ะก่อน จุ๊บก่อน ใส่กางเกงผิดนะลูก
What are you doing?
ดิน หนูเล่นดินทรายเหรอลูก
Doing?
ดิน
Yeah. ก็อยากนี่น้ำ
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว <laughs> สวัสดีค่ะ
กินกินน้ำ
บรรยากาศดีดีเนเธอร์แลนด์ พาลูกสาวออกมาอย่าง <laughs> เดี๋ยว โอ๊ย ไปเจมบอลกัน อยู่กับลูกสาว โอลิเวีย <laughs> สวัสดีค่ะ Hello everyone. Hello. Good morning. โอลิเวีย สวัสดีค่ะก่อนลูก โอลิเวีย ดิน หนูเล่นดินเหรอลูก
Wow. Cool. I
อาบแดด <laughs> ผิวดำไม่พออาบแดด <laughs> ย่านแต่บ่ดำ ก็จะมาอยู่ประเทศนอกก็จะขาวของดำ <laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย โรงเรียนปิด อันนี้ off ฟัง next month Mama go working อยู่กับหมาน้อย อยู่กับหมาน้อย ไหนใส่แว่นดิลูก ใส่แว่นตาหน่อยสิคะ ผมก็บ่อยากมัด หนูเล่นอะไรลูก เล่นดินทราย เห็นมดไหมลูก มด มันจะกัด มันจะกัด
Mood.
มด
No, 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 no.
สวัสดีค่ะก่อน เฮ้ย
Monkey God.
มันจะกัด <laughs> ใช้ Wi-Fi ข้างๆ ข้างบ้าน <laughs> อ่าฮะ
Peekaboo.
ก็ กระเป๋าน้ำกระเป๋าขนม <laughs> ทุ่งไอ้อิหยังก็ ดอกฟันสิงโต นู่นดอกฟันสิงโตสวย โอลิเวียมานี่ลูก โอลิเวีย <laughs> นี่เป่าไม่ได้ลูกต้องเป่าดอกกบขาว <laughs> อันนี้ดอกใหญ่มากเลย
Huh?
ฮะฮะ
Huh?
ใครคะ
What is that?
บ๊ายบาย